สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากกระไหล่ทองกันเลยนะครับ อาบอกก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร เฟซ ไลน์ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเหรียญหลังหนุมานนะครับ กระไหล่ทองพ่นทรายครับ อันนี้เป็นงาน สอง เค นะ เห็นไหม หน้าตาสวยเลยนะครับ นี่ อันนี้คือเช่าจากวัดเลยนะครับ ต่อคิวเช่ามาจากวัดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ดูบล็อกสวยงาม บล็อกสายฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลังยันนะครับ นี่ หลังยันนี่ บล็อกหน้าจะบล็อกเดียวกันนะครับ บล็อกหลัง จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม งาน สอง เค นะครับ นี่ เห็นไหม บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน ดูนะครับ เป็นงาน สอง เค นะครับ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น อันนี้คือแบบ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่วัดนำเหรียญนโมตาบอดมาทำเป็นกระไหล่ทองพ่นทรายนะครับ นี่ดู เห็นไหมนะครับ นี่เห็นไหม สวยงามนะครับ สวยงาม จะมีโค้ดตอกอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แบบนี้โค้ดเดียวกัน น่าจะโค้ดเดียวกันนะ อ่า โค้ดเดียวกันนะครับ เห็นไหม สวยงามดี แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนะโมตาบอด แบบไม่พ่นทรายก็จะเป็นรมดำแบบนี้ โอ้นี่คือผิวสวยมากนะครับ เป็นรมดำ แล้วส่องให้ชม เห็นไหมมีโค้ดด้วยนะครับ เป็นผิวรมดำนะครับ เพื่อท่านใดชอบแบบนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทร ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด นะครับ หรือว่าเพิ่ม ไลน์ ไอ ดี ที่ต้นคลิปนะครับ ผมทิ้งเลขไว้ให้แล้วนะครับ ทิ้ง Facebook ทิ้ง ไลน์ ไว้ให้ เพื่อสะดวกในการติดต่อนะครับ หรือว่าสอบถามราคา ทักเข้ามาสอบถามราคาก็ได้นะครับ นี่อันนี้คือเหรียญหลังหนุมานนะครับ นี่เห็นไหม อุ้ยบล็อกนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่ามีแบบนี้ด้วยเห็นไหม จะเป็นเส้นสายฝนลงมาแบบเนี้ย อ่า นี่คือแท้จากวัดนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมไปซื้อมาจากวัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะ <coughs> หลังยัน นี่แป๊บนึง หลังยันอุ้ยองค์นี้ผิวเห็นแวบๆคือแดงมาก ดู พี่ดู แดงไม่แดง เห็นไหม นี่คือลมดำนะครับ ลมดำ แต่คือ มันแดงอะผิวมันสวยอะ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมโอ้โห องค์นี้นะครับ ปั๊มซ้อนด้วยนะครับ เห็นไหม ปั๊มซ้อนด้วย เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ปั๊มซ้อนด้วย โทรมา ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด เห็นไหม องค์เมื่อกี้แดง องค์เนี้ยยังไม่แดงเท่าองค์เมื่อตะกี้นี้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ องค์นั้นคือสวยมาก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แยกไว้ก่อน <coughs> ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด แล้วก็จะเป็น <coughs> รูปถ่ายนะครับ ของหลวงพ่อจะมีด้วยกันทั้งหมดปีนี้นะครับ เฉพาะปีหกเจ็ดนี้ นี่จะมีแบบนี้ เห็นไหม แบบครึ่งองค์ ยันคู่หลังตะวัน อ่า ด้านหลังจะเป็น ยันแบบนี้ เขาเรียกว่ายันอะไรนะ จำไม่ได้ละ <laughs> ผมโพสต์ขายอยู่ จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จำไม่ได้ละ ยันตารางแล้วกันนะ แบบนี้ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ หรือจะทักเฟซ ทักไลน์มาก็ได้นะครับ สะดวกดีนะครับ แล้วแบบนี้ แบบนี้คือวัดสร้างเป็นรุ่นย้อนยุครุ่นแรกเลย คือรูปหลวงพ่อกวย ด้านหลังเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ เห็นไหม เงินทองนาคนะครับ นี่จะส่องให้ชมกันชัดๆ เห็นไหม นี่เป็นไง สวยงามดีนะครับ มียอดอยู่แค่สามบานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด นะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook ผมจะขึ้นให้ตรงนี้ ไลน์ จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ